ข่าวปัง ข่าวเด็ด ข่าวแซ่บอีหลี อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube วันบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วตั้งแต่เลิกกันได้เจอกันบ้างไหมครับ
ก็ ไม่เจอค่ะ เจอได้แต่คงไม่มีอะไรต้องคุย ก็คนเคยรู้จักกัน ออกไปแล้วก็ไม่ควรจะต้องมีต่อไป สิ่งที่พยายามจะพูดคุยหรือทักหาไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องตอบรับ เปิดค่ะไม่ได้ปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
เรื่องที่เราปิดกั้นกับอดีตคนรักมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงเพราะพยายามแบบติดต่อเราเพื่อจะแบบพูดคุยหรือยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
มันไม่ได้มีไปมันไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาว่า point คืออะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามัน คือถ้าคนเราเป็นเพื่อนกันหรือมันมีเหตุผลอะไรหรือมีโอเค มีความจำเป็นต้องร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเหตุผลในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็ รู้สึกว่า สิ่งที่พยายามจะพูดคุยหรือทักหา มันไม่ใช่สิ่งที่สมควรหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องตอบรับค่ะ
หลายคนมองว่าเรายังทำใจไม่ได้เราก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบ
เราอ๋อไม่ <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ แค่รู้สึกว่าแบบคือมันก็จะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อน บางคนที่เข้ามาในชีวิตที่เรารู้สึกว่า เออ ก็ออกไปแล้วก็ไม่ควรจะต้อง มีต่อไป มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาพูดว่าใคร พูดอะไรหรือใครทำอะไร แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เรานิ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ใจดีที่สุดแล้วค่ะ
ทำแบบนี้แล้วเวลาไปร่วมงานกันมันจะไม่ลำบากใจหรอครับมารี
คือจริงๆจะถ้าบอกว่าการที่เราไม่ตอบคือสิ่งที่ทำให้เราสองคนจะต้องลำบากใจถ้าต้องเจอกัน หนูว่าสิ่งบางทีสิ่งที่เขาพิมพ์มาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจมากกว่าค่ะ
อ๋อ แล้วตั้งแต่เลิกกันได้เจอกันบ้างไหมครับ
ก็ ไม่เจอค่ะ เจอได้แต่คงไม่มีอะไรต้องคุย
ถ้าจริงๆถ้ามีคนติดต่อละครอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจำเป็นจะต้องร่วมงานกันอะไร
ก็ต้องร่วมได้ ต้องทำหน้าที่ของเราแต่ว่าก็คงต้องแบบคงไม่ได้มีอะไรมีความแบบ
จำเป็น
คือเราไม่ใช่คนที่จะแบบ เอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเป็นคนค่อนข้างแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคงแบบ
อ๋อ ก็คือ
คงคิดว่ามันไม่น่าจะมีใครจับมาคู่กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เหรอ
ถ้าอยากทำแบบนั้นก็คือก็ทำได้สบายใจไม่ได้มีอะไรติดค้างก็คนเคยรู้จักกัน
เออ
คือมันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะมันไม่ได้คือการพูดคุยไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นค่ะก็เลยแค่นี้แหละ แต่ก็จบได้แล้วแหละประเด็นเนี้ย
เออแต่เราก็เนื้อหอมมากเหมือนกันครับ
หา ใคร เขาเหรอ อ๋อ มะ ไม่มีไม่มีไม่วันนั้นไม่มีจริงๆเขาขับรถไปเอง ก็ปกติ จริงๆ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะจริง ๆ ก็แบบเราก็แบบกิจกรรมเยอะอยู่ไปเรื่อยๆตีแบดค่ะตีแบดขี่ม้าแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยก็หลากหลายอยู่ค่ะ
เออ คร ครับตอนนี้เปิดใจหรือยังครับ
เปิดค่ะไม่ได้ปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็สบายใจนะคะก็เป็นช่วงชีวิตที่แบบเหมือนเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำเราอยากแบบไปเจอใครใครชวนไปไหนเราก็แบบไปได้หมดอะไรเงี้ยก็ดีค่ะ
มีคน
สบายใจดี
หลายคนมองว่าตอนนี้สามคน
ก็คือหนุ่มร้านทอง ตีแล้วก็ คนเก่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งสามค่ะคุณเดาผิดแล้วค่ะ
แก๊งพีช
แก๊งของพี่กาชัยไปทานข้าว
พีทอะของพีทกาชัยอ่ะ
อ๋อ
กันอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็เป็นแวดวงสังคมแบบที่รู้จักอยู่แล้ว
หรือว่าหนุ่มคนนั้นหรือเปล่าครับในแก๊งนั้น
คนไหนคะ
อยู่ในแก๊งนั้นหรือ
น่ะ
มันมีหลายหนุ่มเหลือเกินค่ะหนูตอบไม่ถูกเลยค่ะใครบอกหนูยังไม่ได้พูดเลยน
เปล่า
เขา
ะ
ในแก๊งนั้นเขามีมาขายขนมจีบไหมล่ะครับ
วันในหัวแม่นี่นะ คอแห้งคอแห้งคอแห้ง
แต่ว่าในนั้นเข้าตาสุดใช่ไหมครับ
เขาไม่รู้ว่าพูดถึงใครอ่ะ
เออ
จริงๆก็ เรียกว่าไม่เคยแบบคือก็เหมือนเดิมอ่ะก็คือเป็นคนแบบเปิดใจอยู่แล้วไม่ได้ปิดตัวเองก็ดูไปเรื่อยๆอะไรที่แบบเรารู้สึกว่า มันใช่มันรู้สึกว่าสบายใจก็ไปทางนั้นอะไรเงี้ยก็แต่ก็ไม่รีบก็เรื่อยๆไม่ค่ะไม่เข็ดค่ะ
พี่
ไม่กลัวนะก็คือรู้สึกว่าการที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าในเรื่องของความรักหรือชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตได้เต็มที่เหมือนกับคนทั่วไปเราไม่อยากปิดกั้นตัวเองเพื่อที่จะรักษาแบบ เขาเรียกอะไรอะ เพื่อแค่อาชีพของเราคือเรามองว่าตรงนี้คืออาชีพชีวิตส่วนตัวก็คือชีวิตส่วนตัวเราก็ควรจะมีสิทธิ์ที่เราจะใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างเต็มที่โดยที่มันไม่ได้กระทบกันนะคะถ้าเกิดใครเข้าตาเราก็ คุยได้คือทุกครั้งที่คนเราแบบเจอประสบการณ์อะไรมามันก็จะทำให้สิ่งที่เรามองหากับสิ่งที่เราไม่อยากเจอมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นอะไรเงี้ยตามกาลเวลาอยู่แล้วก็เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ของความสัมพันธ์ความรักอะไรที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนต่อไปกับทุกๆคนที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ